สวัสดีเพื่อนชาว MR.Kai.relax ทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องต่างๆนะครับในบ้านเมืองเรานะผมหรือว่าเกี่ยวกับวอลเลย์บอลนะครับผมวันนี้ผมจะเอาเรื่องที่ทุกคนกำลังสนใจกันมากๆตอนนี้นะครับผมนั่นคือเรื่องลึกลับนั่นเองนะครับผมก็เรื่องลึกลับเนี่ยหรือเรื่องผีเนี่ยก็จะอยู่คู่กับคนไทยเนี่ยมาค่อนข้างช้านานแหละนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยอยากรู้มาว่า คนที่เขาเห็นผีกันเนี่ยเขาทำยังไงถึงจะได้เห็นผีนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอาทั้งหมด 10 วิธีเห็นผีนะครับที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้เนี่ยเอามาให้ฟังกันนะผมว่าเฮ้ย10 วิธีเห็นผีเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับผม วิธีแรกครับผมนั่นก็คือมุ้งคลุมหัวตอนกลางคืนนะฮะ เขาบอกว่าวิธีทำเนี่ยคือปิดไฟแล้วนอนหลับตานะครับก่อนเอามุ้งมาคลุมศีรษะไว้จากนั้นเนี่ยท่องมะอะอุทั้งหมดเนี่ย7 ครั้งด้วยกัน แล้วค่อยๆลืมตามาทุกคนก็จะเห็นวิญญาณเนี่ยปรากฏตรงหน้านั่นเองวิธีที่2ครับผมทุกคน ดีดลูกคิดตอนกลางคืน วิธีทำเนี่ยคือให้ลูกคิดทุกลูกเนี่ยทุกรางเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุดรางที่หันมาทางตัวเราแล้วค่อยๆดีดลูกคิดขึ้นทีละลูกลักษณะดีดออกจากตัวไล่ไปตั้งแต่รางแรกจนรางสุดท้าย ต้องใช้ความเงียบและสมาธิมากนะครับจากนั้นพอครบให้จับรางลูกคิดตั้งขึ้นเพื่อให้ลูกคิดเนี่ยไหลย้อนกลับมาที่เดิมตอนเริ่มอาศัยจังหวะนั้นมองลอดผ่านช่องรางลูกคิดไป จะเห็นสิ่งที่คาดว่าจะเจอโผล่อยู่ฝั่งตรงข้ามแต่มีข้อแม้นะครับว่าห้ามนำลูกคิดนั้นมาใช้งานอีกเด็ดขาด 3ครับผม ให้ข้าวผี วิธีทำเนี่ยนำข้าวเปล่าเนี่ยมาใส่จานตั้งโต๊ะไว้บนโต๊ะจากนั้นก็ให้เอาเศษบาทพระที่แตกแล้วเนี่ยตะปูตอกฝาโลงศพและฟันของศพที่โดนเผานะมาใส่รวมกันไว้ในห่อผ้าสีดำเป็นการบ่งบอกเชื้อเชิญทูตผีวิญญาณให้มากินข้าวนะทุกคนโอ้วิธีนี้ค่อนข้างหลอนนะต้องเอา เศษบาทที่แตกนะครับตะปูตอกฝาโลงศพนะฟันของศพที่ใครจะไปเอาเนี่ยนะฮะแล้วก็ เหมือนว่าเชื้อเชิญทูตผีวิญญาณมาให้กินข้าวนั่นเองวิธีที่4ครับนั่นก็คือกวาดพื้นรอบเมรุ วิธีทำเนี่ยขณะที่กำลังมีการเผาศพให้เอาไม้กวาดเนี่ยมากวาดรอบเมรุทั้งหมด3รอบ แล้วหักเศษไม้เนี่ยกวาดมา1ก้านก่อนหยิบมาเหน็บไว้ที่หูข้างซ้ายนะครับ หาน้ำมะพร้าวเนี่ยที่ล้างหน้าศพมาป้ายตาทั้งสองข้างจากนั้นก้มลงมองลอดหว่างขาไปที่เมรุอีกครั้งหนึ่งวิญญาณจากคนตายเนี่ยจะยืนให้เห็นแน่นอน ต่อมาครับผมวิธีที่5กินข้าวตรงที่มีคนตายวิธีทำนะครับง่ายนิดเดียวเลย แค่เดินไปกินข้าวเนี่ยในตำแหน่งเดียวกันกับจุดที่เพิ่งมีคนตายไม่เกิน3วันรับรองว่ามีเพื่อนร่วมกินข้าวกับพวกท่านแน่นอนนะครับถ้าให้ดีนะครับต้องกินตอนดึกๆถึงจะเหมาะที่สุดนะวิธีที่6ครับผม มองลอดใต้หว่างขา วิธีทำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ฮิตพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการเล่ามาปากต่อปากเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เริ่มจากให้นำใบไม้ที่หล่นมาจากต้นของมันมาถือไว้ จากนั้นเดินไปยืนโคนต้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับหันหลังไปทางทิศตะวันตก ก่อนจะหมุนไปทางซ้ายช้าๆ3รอบ จนกลับมาในอยู่จุดเดิม อีกทั้งต้องท่องว่าพุทโธทายะ ทุกๆรอบด้วย จากนั้นให้หลับตาและเพ่งจิตใบไม้ที่มีอยู่ในมือ คล้ายเป็นสิ่งที่ใช้เชื่อมต่อภูตผีวิญญาณนะครับ สุดท้ายตั้งสติและก้มหน้ามองลอดหว่างขา ชั่วอึดใจเดียวเนี่ยจะมีวิญญาณวิ่งผ่านขาเราไปนั่นเอง หนำซ้ำบางตัวนึกสนุกโผล่ประจันหน้ากับเราก็มี ต่อมาครับผมวิธีที่7นะครับ ตัดเล็บตอนกลางคืน ผมว่าอันเนี้ยง่ายสุดแล้ว วิธีทำนะครับต้องเริ่มนะครับตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ค่อยๆบรรจงตัดเล็บจากมือซ้ายก่อน เริ่มจากนิ้วก้อยตามด้วยนิ้วโป้ง นิ้วนาง นิ้วชี้และนิ้วกลาง จากนั้นเปลี่ยนมาทำแบบเดิมที่มือขวา แต่มีข้อแม้ว่าต้องตัดให้เล็บโค้งงอนะครับ ไม่ขาดหรือแตกหักจากกัน ก่อนจะนำเศษเล็บไปใส่ไว้ในห่อผ้าสีดำที่ใช้แล้ว ก่อนวางไว้ทางทิศตะวันตกของที่พักอันเป็นเสร็จพิธี กระทั่งตอนเรากำลังจะนอนเนี่ยจะมีใครไม่รู้มานั่งตัดเล็บอยู่ที่ปลายเท้านะครับ คล้ายเอาเล็บมาแลก อยากเห็นก็ลืมตา แต่ห้ามโวยวาย พอตื่นเช้ามาเปิดห่อผ้าดูจะพบว่าเศษเล็บในนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา ดังนั้นให้พูดว่าขอบคุณและนำผ้าเนี่ยไปฝังซะ ต่อมาวิธีที่8ครับ ใส่เสื้อกลับหลังนอนหัวห้อย วิธีทำเนี่ยคือง่ายๆเลยนำเสื้อมาใส่ลักษณะเอาด้านหลังมาไว้ด้านหน้าแทน จากนั้นนอนบนอะไรก็ได้ที่อยู่สูงกว่าพื้น ก่อนห้อยหัวลงไปที่ต่ำกว่า เท่านั้นแหละพอเงยหน้ามาดูภูตผีปีศาจก็จะโผล่พรวดออกมานะครับผม ข้อที่9ครับ สวมพระกลับหลัง วิธีทำเนี่ยคือสวมสร้อยพระในลักษณะกลับเอาด้านหลังมาไว้ด้านหน้า ก่อนจะยื่นแขนซ้ายออกนะครับ ไปด้านข้าง ให้ทำมุมฉากกับพื้น จากนั้นกำมือให้ชี้ลงต่ำไปที่พื้น พอมองลอดหว่างแขนเนี่ย แน่นอนนะครับ จะเห็นวิญญาณแวบไปแวบมาแน่นอน วิธีสุดท้ายครับผมวิธีที่10นะครับ นั่นก็คือ หันหลังให้กระจกแล้วกลืนน้ำลาย วิธีทำเนี่ยเน้นว่าต้องทำตอน 5:54 น.นะครับ แล้วยืนหันหลังให้กระจก ก่อนจะกลืนน้ำลายทีละ1ครั้งทุก1นาที กระทั่งพอครบ6นาทีเนี่ยจะเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี ให้หลับตาแล้วหันกลับมามองที่กระจก ตามด้วยกลืนน้ำลายอีกครั้งเป็นครั้งที่7ค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นในกระจกมันคือสิ่งที่คุณอยากเห็นนั่นแหละครับ ย้ำนะครับว่าใครใจแข็งก็ยืนประสาทตากันต่อไป แต่หากจิตอ่อนเนี่ยต้องการยกเลิกเนี่ยให้หลับตากลืนน้ำลายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือ10วิธีนะครับสำหรับคนที่อยากเห็นผีหรือทูตผีวิญญาณนะครับผมก็ ลอง กันทำดูแล้วกันนะครับผมส่วนผมเนี่ยก็ อนุญาตไม่ลองนะครับผมเพราะว่าไม่ชอบนั่นเองนะครับผม แค่เสียงแค่กลิ่นผมก็ไม่ชอบแล้วครับผมอันนี้คือถ้าเห็นเป็นตัวเป็นๆเลยเนี่ยขอบายก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องMR.Kai.relaxด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ